เดี๋ยวยังไงผม สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันที่สะพานศึกษาธรรมชาตินะ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาชมบริเวณป่าชายเลนด้านในนะ เดินชมธรรมชาตินะครับ ป่าที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะ ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ ธรรมชาตินะฮะ ตั้งแต่นะครับ อย่างธรรมชาติที่เราเรียกก็คือพวกปลาตีนพวก ป่าชายเลน เพราะโดยส่วนมากที่เราเคยมาทำนะครับ ก็จะเป็น พาดูนกนางนวลกันนะครับ แต่วันนี้ พาเข้าป่า แต่เป็นการศึกษาธรรมชาตินะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ชมความงามกันแล้ว ถ้าเรายังพอมีเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไปชม นกนางนวล พร้อมกับธรรมชาตินะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ ยังไงเราชมป่าชายเลนด้วยกันนะครับ ตรงที่เราอยู่นะตอนนี้ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ธรรมชาติ ป่าชายเลน ความงาม ตรงที่เราอยู่ก็จะเป็นปากอ่าวไทยนะครับ นอกจากนักท่องเที่ยวนะครับที่มาชม ความงามธรรมชาติ พวกนกนางนวลก็ยังเข้ามาศึกษานะครับ เกี่ยวกับพวกป่าโกงกางพวกป่าชายเลนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็เข้ามาศึกษามาเรียนรู้กันได้นะครับ ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือทางที่ตะวันตกนะ ตะวันกำลังลับขอบฟ้านะครับ สวยงาม วันที่เรามาต่อทำตอนนี้นะครับ ก็ยังถือว่า น้ำทะเลก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังไม่ลงไม่เหมือนที่เรามาก็ น้ำทะเลค่อนข้างจะลดลงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปชมความงาม ตามธรรมชาติด้วยกันนะครับ ที่เรามองเห็นไกลๆตอนนี้นะครับ ตรงเขาเรียกสะพานสุขตานะครับ ก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความสนใจดูนกนางนวล กันอย่างล้นหลามเหมือนเดิม ธรรมชาติของบ้านเราก็ยังเป็น ความงามและแหล่งเรียนรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปด้านทิ้งทางทิศตะวันตกกันนะครับ เดี๋ยวยังไงไปชม ตรงที่เราเห็นตัวนี้ก็คือ น้ำทะเลก็จะลดนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เหมือนที่เรามาตอนนั้นคือแห้งค่อนข้างแห้งครับ นกนางนวลก็จะไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมพาชมบรรยากาศช่วง ตะวันกำลังลับขอบฟ้านะครับ ความสวยงาม ของธรรมชาตินะครับผมแหล่งเรียนรู้ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ ไกลๆเลยนะครับตรงนั้นจะเป็น เรือขนส่งสินค้านะครับที่ออกมาจาก ปากแม่น้ำนะครับ ตรงนี้จะส่งสินค้าออกตรงที่เราอยู่ก็ถือว่าเป็นตรงนี้เป็น อ่าวไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพา กลับไปอีกมุมหนึ่งนะ ก็จะมีประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามา เยี่ยมชมบรรยากาศทั้งบรรยากาศทั้ง ป่าชายเลนนะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่ศึกษานะครับ ตรงจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่คนเข้ามาค่อนข้างจะน้อยนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวประชาชนที่มาเที่ยวกันก็จะ มาตรงสะพาน สุขตานะครับตรงไกลๆที่มีนกนางนวลค่อนข้างจะเยอะตรงโน้นนะครับผม
เกี่ยวหัวไปเลย อันนี้พากันมากินนะที่เราโรยลงไปอันนี้พากันมากินนะที่เราโรยลงไป
บรรยากาศที่เห็นก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมให้ ชมฝูงนกนางนวลแล้วพร้อมกับเสียงดนตรีนะ ได้ผ่อนคลาย คลิปที่เราทำวันนี้นะครับคือวันที่ 3 เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาให้อาหารนกนะครับบรรยากาศที่เห็นก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมให้ ชมฝูงนกนางนวลแล้วพร้อมกับเสียงดนตรีนะ ได้ผ่อนคลาย คลิปที่เราทำวันนี้นะครับคือวันที่ 3 เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาให้อาหารนกนะครับ ตอนที่เราดูนกนางนวลตอนนี้นะครับ ก็จะมีเรือของชาวประมงนะครับลอยอยู่บน ทะเลนะครับ ตัดกับภาพ แสงสุดท้ายกำลังลับขอบฟ้าและฝูงนกนางนวลเป็นภาพที่สวยงามมากครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าศาลาสุขใจนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะ ก่อนจะเข้าด้านในครับก็จะมีร้านสวัสดิการกำลังพลนะครับสถานตากอากาศบางปูนะครับ จะมีน้ำขายแล้วก็อาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ กับป้ายยินดีต้อนรับที่นี่บางปูนะอันนี้คือจุดเช็คอินนะครับสำหรับคน นักท่องเที่ยวคนที่มา พักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากจุดตรงนี้ถึง สมุทรปราการก็37 กิโลนะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับบรรยากาศโดยรวม บรรยากาศโดยรวมก็ สบายๆนะ ตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้เลย